ที่นี่คือ เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,300 ปี เมืองที่มีความรุ่งเรืองทำการค้าขายกับต่างชาติมาอย่างยาวนาน เมืองที่มีแม่น้ำวัง แม่น้ำสายหลักไหลผ่าน เมืองที่เป็นต้นกำเนิดของเซรามิกชามตาไก่ที่สวยงาม และปัจจุบันเป็นเมืองเดียวในประเทศไทยที่สามารถนั่งรถม้าเที่ยวชมเมืองได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลนครลำปาง จากความหลากหลายทั้งทางสังคม วัฒนธรรมเหล่านี้ เป็นต้นทุนอันมีค่ามหาศาลที่เทศบาลนครลำปางใช้เป็นฐานในการพัฒนา โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาแบบยั่งยืน เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเป้าหมายสู่การเป็นเมืองประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน ปัจจุบัน เทศบาลนครลำปาง มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด 8 ตำบล รวมมีพื้นที่ทั้งหมด 22.17 ตารางกิโลเมตร ลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำไหลผ่านใจกลางเมือง มีประชากรในเขตเทศบาลนครลำปาง จำนวนทั้งสิ้น 48,845 คน เป็นชายจำนวน 21,962 คน หญิงจำนวน 26,883 คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 29,864 ครัวเรือน ชุมชนในเขตเทศบาลนครลำปางมีทั้งหมด 85 ชุมชน แบ่งเป็น 4 เขตการเลือกตั้ง ลักษณะของชุมชนส่วนใหญ่กระจายตัวอยู่ในเขตเทศบาล มีบ้านเรือนตั้งอยู่ตามแนวริมฝั่งแม่น้ำวัง และเกาะกลุ่มหนาแน่นใน 4 พื้นที่ได้แก่ 1. พื้นที่ภายในแนวคูเมืองฝั่งทิศใต้ 2. พื้นที่บริเวณสถานีรถไฟนครลำปาง 3. พื้นที่บริเวณฝั่งทิศเหนือของแม่น้ำวัง หรือเขตเมืองเก่า และ 4. พื้นที่บริเวณตำบลชมพู สภาพเศรษฐกิจและสังคม ส่วนใหญ่ประกอบธุรกิจการค้าและบริการ เนื่องจากเทศบาลนครลำปางเป็นศูนย์กลางของจังหวัด มีส่วนราชการ ร้านค้า ร้านอาหาร สถานบันเทิง ห้างสรรพสินค้า สถานีรถไฟ วัดวาอาราม และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด การค้าในเขตเทศบาลนครลำปาง มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ มีย่านการค้าเก่าแก่ 2 แห่ง คือ พื้นที่บริเวณสถานีรถไฟ เป็นแหล่งการค้าที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมแบบไทย จีน และชุมชนตลาดจีนหรือตลาดเก่า บริเวณริมน้ำวัง ที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าทางน้ำ มีอาคารรูปแบบสถาปัตยกรรมที่นิยมตามเชื้อสายของผู้เป็นเจ้าของ ที่ปลูกสร้างเป็นที่อยู่อาศัย และทำประโยชน์ในการค้า เทศบาลนครลำปาง แบ่งส่วนราชการดังนี้ สำนักช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการออกแบบ วิศวกรรมการก่อสร้าง การควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานด้านวิศวกรรมโยธา งานซ่อมบำรุงต่างๆ และงานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมของเมือง สำนักการศึกษา มีหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการบริหารการศึกษาและพัฒนาการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กองคลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงิน รายได้ รายจ่าย บริการรับชำระภาษี และบริการจดทะเบียนพาณิชย์ร้านค้าในเขตเทศบาล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพและอนามัย การป้องกันและควบคุมโรคต่างๆ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีหน้าที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์นโยบายและแผน การจัดทำงบประมาณ วิจัยและประเมินผล การพัฒนาระบบสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์ ส่งเสริมสวัสดิการ การพัฒนาชุมชน สำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาล ให้บริการงานทะเบียนราษฎร การบัตรประชาชน ดูแลความสงบเรียบร้อย ความมั่นคง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานด้านกฎหมาย รวมถึงงานส่งเสริมการท่องเที่ยวจัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งปี กองการเจ้าหน้าที่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการบริหารงานบุคคล รวมถึงจัดโครงการอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพให้บุคลากรในสังกัดเทศบาลนครลำปาง หน่วยตรวจสอบภายใน มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชี เอกสารการเงินทุกประเภท งานตรวจสอบทรัพย์สิน และการทำประโยชน์จากทรัพย์สินของเทศบาล กิจการพาณิชย์ 2 ประเภท 1. สถานธนานุบาล ให้บริการรับจำนำในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ 2. สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำปาง บริหารพื้นที่ลานจอดรถ และช่องจอดรถ บำรุงรักษา จัดระเบียบ และดูแลความปลอดภัยในพื้นที่สถานีขนส่ง การบริหารงานของเทศบาลนครลำปาง ฝ่ายบริหารนำโดย ดร.นิมิต จิวสันติการ นายกเทศมนตรีนครลำปาง มีรองนายกเทศมนตรีจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายกิตติ จีวสันติการ นางสาวดวงเดือน ชัยชนะ นายสุรพล ตันสุวรรณ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครลำปาง 2 ท่าน ได้แก่ นายชนวน จิระจรัตตระกูล นายจำเนียน ทองกระสัน มีเลขานุการนายกเทศมนตรีนครลำปาง 3 ท่านได้แก่ นายพีรยศ วิรัตเกต นายเศรษฐวุฒิ จิวสันติการ และนายนนทวัฒน์แสงเจริญ
มีผู้บังคับบัญชาฝ่ายข้าราชการประจำได้แก่ นายรุ่งศรีโพ ปลัดเทศบาล นายกิตติทัศน์ ตโนรี รองปลัดเทศบาล และนายนพดล บุญมา รองปลัดเทศบาล
คณะผู้บริหารได้กำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่จะทำให้เมืองลำปางเป็นบ้านที่มีความสุขของทุกคน จึงได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาไว้ 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาเมือง เทศบาลนครลำปางได้พัฒนาสภาพแวดล้อมและปรับปรุงสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพราะความสุขพื้นฐานเริ่มต้นจากการที่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมของเมืองที่ดี โดยดำเนินการปรับปรุงฝายแม่น้ำวังเฉลิมพระเกียรติจากฝายยางเป็นฝายพับได้ ให้มีความสวยงามตามวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำเพื่อรักษาระดับน้ำในแม่น้ำวัง ส่งผลให้น้ำมีคุณภาพดีขึ้น เป็นเมืองสิ่งแวดล้อมดี โครงการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบศาลหลักเมือง ให้มีความสง่างาม สมกับเป็นสถานที่ตั้งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลำปาง สามารถใช้เป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ เพิ่มพื้นที่รองรับการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ปรับพื้นที่สำหรับการนั่งพักผ่อน การเดิน การวิ่ง และพื้นที่เครื่องเล่นให้เหมาะสม น่าใช้งาน เป็นเมืองแห่งชีวิตสาธารณะ โครงการปรับปรุงถนนและทางเท้า ได้แก่ ถนนเจริญเมือง ถนนบ้านเชียงราย ถนนประสานไมตรี ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อพื้นที่สำคัญ ทั้งสถานีรถไฟ ศูนย์การค้า ถนนคนเดิน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับประชาชนทุกระดับ สร้างนครลำปางเป็นเมืองน่าเดิน 2. ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งทางด้านการสาธารณสุขและสวัสดิการสังคม ดูแลประชาชนให้เข้าถึงสวัสดิการต่างๆของรัฐ จัดตั้งสภาเครือข่ายกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลนครลำปาง เพื่อพัฒนาสมรรถนะคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ วางแผนจัดตั้งศูนย์กิจกรรมบำบัดในกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิง และกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อให้บริการบำบัด ฟื้นฟูทางร่างกาย จิตใจ และผ่อนคลายความเครียดในผู้ป่วย พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ยากไร้ ในเรื่องที่อยู่อาศัย ให้มีสุขาภิบาลพื้นฐาน ด้วยการลงพื้นที่เยี่ยม และให้ความช่วยเหลือตามมิติทางด้านสังคม ด้านสุขภาพ และการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาทักษะความรู้ ทักษะอาชีพ ให้กับประชาชน จัดพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายในกิจกรรมต่างๆ ที่เทศบาลนครลำปางจัดขึ้น และพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการตลาดออนไลน์ จัดพื้นที่เพื่อการศึกษา เรียนรู้ และทำงานอิสระสำหรับนักเรียนนักศึกษาประชาชนคนทำงาน โดยให้บริการอุทยานการเรียนรู้นครลำปาง LK Park TK Park T5 Park ให้ประชาชนได้ใช้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และให้บริการพิพิธภัณฑ์ มิวเซียมลำปาง เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เพื่อให้นครลำปางเป็นเมืองของคนทุกวัย ส่งเสริมงานเทศกาล ประเพณีท้องถิ่นและวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาให้เป็นมรดกที่ภาคภูมิใจของคนรุ่นต่อรุ่น งานประเพณีล่องสะปาวจาวละกร งานประเพณีสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง งานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นครลำปาง เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชน และพัฒนาสู่การเป็นเมืองเทศกาลและวัฒนธรรม เพื่อให้นครลำปางเป็นเมืองสะอาดปราศจากขยะ เทศบาลนครลำปาง ได้จัดทำแผนทำความสะอาดชุมชน ถนน พื้นที่สาธารณะ ภายในเขตเทศบาลอย่างต่อเนื่อง มีแผนการเก็บขยะทุกวันครอบคลุมพื้นที่ทั่วเขตเทศบาล และนำไปกำจัดด้วยวิธีฝังกลบอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล และยังได้ดำเนินการตั้งถังขยะอันตรายทั่วเขตพื้นที่เทศบาล เพื่อดำเนินการเก็บขนและนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี รวมถึงการบริหารจัดการตลาดเทศบาลนครลำปางทั้ง 3 แห่ง ได้แก่ ตลาดเทศบาล 1 กาดหลักเมือง ตลาดเทศบาล 2 กาดอัศวิน ตลาดเทศบาล 3 กาดรัศดา ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีมาตรฐานอาหารปลอดภัย และเฝ้าระวังควบคุมโรคติดต่อตามฤดูกาล โดยเฝ้าระวังและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมว โดยจัดกิจกรรมออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อให้นครลำปางเป็นเมืองปลอดภัย ส่งเสริมสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ จัดพื้นที่ให้เด็ก เยาวชน คนรักสุขภาพ และนักกีฬาได้ใช้ฝึกฝนพัฒนาทักษะ เพื่อการแข่งขันกีฬาในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ติดตั้งอัฒจันทร์ไฟฟ้า ภายในอาคารศูนย์กีฬาและนันทนาการสุขสวัสดิ์ 2 ซึ่งสามารถพับเก็บได้ เพิ่มพื้นที่ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น ติดตั้งเครื่องออกกำลังกายและสนามเด็กเล่น ภายในสวนสาธารณะ และชุมชนทั่วเขตเทศบาลนครลำปาง นอกจากนี้ยังให้บริการศูนย์ส่งเสริมสมรรถนะทางกาย สวนเขลางฟิตเนส ภายในสวนสาธารณะเขลางนคร เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายกันมากขึ้น จัดมหกรรมการวิ่ง ไนท์รันนครลำปาง ซึ่งได้รับการตอบรับจากนักวิ่งทั่วประเทศ มาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 2,000 คน ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการต่างๆในจังหวัดลำปาง เป็นกิจกรรมที่ผลักดันนครลำปางเป็นเมืองกีฬา 3. ด้านการพัฒนาการบริหารงานของเทศบาลนครลำปาง ส่งเสริมพัฒนาความรู้ให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง เพื่อให้เกิดการพัฒนาคน พัฒนากระบวนการ และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการให้บริการประชาชน พร้อมพัฒนานครลำปางให้เป็นเมืองวิถีดิจิทัล เทศบาลนครลำปาง มีจุดยืนที่เน้นการพัฒนาแบบสมดุล ให้ความสำคัญกับกระบวนการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งทางด้านการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ความเป็นเมืองที่เน้นให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบนิเวศของเมืองให้น่าอยู่ทันสมัย พัฒนาคนที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ตลอดช่วงอายุ ทั้งการเรียนรู้อาชีพ ความเสมอภาค พัฒนาองค์กร ส่งเสริมกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กรสมรรถนะสูง และชุมชนให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชนที่ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน มุ่งสู่วิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ เพื่อสร้างนครลำปาง ให้เป็นบ้านที่มีความสุขของทุกคน